โอ้ย
โอ้ยไม่เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟก่อน โอ้ย โอ้ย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 ชีวิตกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
พอยัง
โอ
ไม่ขอ้
ย พอยัง
พอแล้ว
โอ้ย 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 พ่อต้องทำงานหนัก บ้านก็ต้องดู แล้วพ่อต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกอะโอ้ยขอกูอีกแล้ว
แกล้งแต่ดีเจ
โอ้ย โอ็้ยดู
บ
โอ้ชีวิต โอ้ยไม่ต้องมาอ้อน
เสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้ว
ฮะ
เล่นเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้วมันก็มาอ้อนเนี่ย
พอแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งปิด
โอ้ยนะปิด
ไปนอนที่ยัง ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไม่ต้องมาอ้อนพ่อ โอ้ย ไอ้ตูด ไปยังไปนอนที่ไป
ยังไม่นอนยังไม่นอน
แล้วหนูว่าทำอะไรตรงนี้ล่ะพ่อจะนอนพ่อเหนื่อย นี่พ่อเหนื่อยพ่อต้องมานั่งสู้รบกับเองอีกใช่ไหม ฮะ ไปนอนที่ลูกไป ไปพ่ออึดอัด พ่ออึดอัดพ่อรำคาญ พ่อรำคาญ แม่ ถามลูกที่เข้าใจคำว่าพ่อรำคาญไหม
ไม่เข้าใจ
เข้าใจคำว่าพ่อรำคาญไหม
ไม่เข้าใจ
รำคาญนะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
รำคาญ รำคาญคือไปนอนไกลๆ
วันที่บ้าน
รำคาญคือไปไกลๆพ่อเข้าใจไหม ฮะ พ่อรำคาญ แม่ดูมันดิ พ่อรำคาญรำคาญไป ไปยัง
เลย
โอ้ยิ่งเข้ามาใกล้หนักกว่าเดิมอีกไป ยังไป
ยังไม่ยอมหรอก
อะไรนะ
ไม่ยอมหรอก
อะไรนะ
ไม่ยอมแบบ
ไปแล้วนะปิดไฟแล้วนะก็เขาเกลียดยืนแล้ว
แป๊บนึง แม่ดูมันส
ไปิแล้วเขาเกลียดยืนแล้ว
เออ